สวัสดีชาว FIFA Online 4 ทุกคนครับ นี่คือ FIFA Online 4 Academy รายการที่จะมาแนะนำตั้งแต่พื้นฐานไปจนถึงรายละเอียดต่างๆภายในเกม FIFA Online ใน EP ที่ 4 นี้เราจะพามาดูในส่วนของการตั้งค่ากันบ้าง ว่าในส่วนไหนเราปรับเพื่ออะไร ใครที่มีข้อสงสัยอยู่ต้องดูคลิปนี้เลยครับ วิธีการตั้งค่าเนี่ยให้ไปที่ปุ่มรูปเฟืองด้านขวาล่าง กดคลิกเข้าไปครับก็จะมีหน้าต่างการตั้งค่าเด้งขึ้นมา โดยเมนูแรกสุดจะเป็นการตั้งค่ามุมกล้อง ในส่วนของโหมดการเล่นปกติ แล้วก็ VOTA Live ครับว่าอยากได้แบบไหน โดยที่ถ้าสังเกตนะครับตรงการตั้งค่าเนี่ยก็จะเห็นว่าในแต่ละแบบจะมีวงเล็บ F5 F6 ด้วย ตรงนี้คือคีย์ลัดเนี่ยที่เราสามารถกดเปลี่ยนไปมาระหว่างเล่นเกมได้นั่นเองถัดมาครับเป็นการตั้งค่าภาพ ตรงการแสดงผลนี้ครับจะขึ้นให้เลือกในกรณีที่เรามีมากกว่า 1 จอ สามารถปรับได้ครับว่าจะให้เลือกเล่นเต็มจอด้วยจอไหน จะให้เป็นเต็มจอหรือว่าเป็น Windows Mode รวมไปถึงความละเอียด และคุณภาพของกราฟิกก็ปรับให้เหมาะสมกับจอและสเปคคอมของเราด้วยเช่นกัน ตรงความสว่าง ความคม และ MSAA ก็ปรับเลือกได้ตามที่ต้องการเลยครับโดยค่าพื้นฐานจะอยู่ที่ 4 ในขณะที่ Refresh Rate สามารถเลือกปรับได้สูงขึ้นตามสเปคจอ และได้เฉพาะ Full Screen เท่านั้น แถบที่ 3 ครับคือการตั้งค่าหน้าจอ เมนูนี้มีไว้ตั้งค่าการแสดงผลต่างๆ ในระหว่างที่อยู่ในเกมอยู่ในสนาม ตั้งแต่การแสดงชื่อของเรา เปิดหรือปิด minimap เกจยิง แสดงชื่อผู้เล่น HUD หรือกราฟิกต่างๆ เลือกเปิดปิดผู้ชมในเกม หลายจุดในหน้านี้คือเราสามารถเลือกปรับได้แล้วแต่ชอบ เพียงแต่จะมีตรงจุดที่ทำเครื่องหมายนักเตะที่จะเปลี่ยน ตรงนี้แนะนำให้เปิดมากๆครับ เพราะจะทำให้เราเห็นว่านักเตะที่เราจะสวิตช์ไปคนถัดไปเนี่ยจะเป็นใคร เพื่อง่ายต่อการควบคุมมากขึ้น และตรงเปลี่ยนชุดทีมตรงข้ามอัตโนมัติ อันนี้นะครับก็ถ้ากดเปิดไว้จะลดปัญหาการที่คู่แข่งใช้สีเสื้อคล้ายเราได้ เพราะระบบจะแสดงเป็นชุดทีมเยือนหรือทีมเหย้าของเราแทน ส่วนตรงค่า ping ครับถ้าเปิดไว้ก็จะเป็นการแสดงค่าความเสถียรของการเชื่อมต่อสายตรงข้ามระหว่างเกม การเปิดใช้ training ตรงนี้ก็คือการเปิดแสดงสถานะการใช้โค้ชฝึกฝนระหว่างเกม ถ้าใครอยากให้ขึ้นเหมือนเป็น skill ก็เลือกเปิดไว้ครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ปิดได้ และจุดสุดท้ายครับคือ Night Stadium ถ้าเราเลือกเปิดตรงนี้จะทำให้ระหว่างแข่งสนามของเราจะมีสภาพแสงและอากาศเป็นกลางคืนอากาศดี อันนี้เหมาะมากนะครับสำหรับใครที่ชอบสนามสว่างๆดูง่ายๆ ตรงนี้คือช่วยได้เลยครับ แถบที่ 4 คือในส่วนของการตั้งค่าผู้ชม ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่เพิ่มมาจากระบบใหม่อย่างการชมแข่งที่เปิดให้เราเนี่ยสามารถไปส่องไปเป็นผู้ชมคนอื่นๆ ระหว่างเล่นได้ และคนอื่นก็สามารถส่องเราได้เช่นกัน แต่ถ้าไม่อยากให้คนอื่นมาชมครับก็สามารถกดตั้งค่าปิดได้ หรือเลือกให้ชมแค่บางโหมดได้ด้วยแถบที่ 5 คือการตั้งค่าเสียงที่มีให้เลือกปรับระดับเสียงแบบละเอียดเลย ใครอยากได้เฉพาะเสียงสนาม เปิดปิดหรือเบาเสียงพากย์หรือปิดเสียงทั้งหมดเลยก็ปิดได้นะครับ รวมไปถึงค่าพื้นฐานเนี่ยก็จะเปิดไมโครโฟนในเกมเอาไว้ด้วย จุดนี้สามารถปิดหรือเบาเสียงไมค์ได้ด้วยเช่นกันถัดมาเป็นแถบที่ 6 ครับ การตั้งค่าตัวช่วย ซึ่งเป็นจุดที่สำคัญ มากๆ เพราะจะเป็นการปรับเกี่ยวกับ AI ต่างๆ โดยค่าพื้นฐานจะถูกตั้งเอาไว้เป็น beginner คือการส่งบอล การแทงทะลุช่อง การเปลี่ยนตัวหรือหลาย ๆ อย่างเนี่ยจะถูกปรับไว้ให้ AI ช่วยคำนวณเพื่อให้เล่นง่ายที่สุด แต่ถ้าใครไม่ชอบแบบนี้ครับก็สามารถเลือกเปลี่ยนเป็น custom เพื่อให้เราปรับทีละจุดเองได้ ตั้งแต่การเปลี่ยนตัวนักเตะที่จะเปลี่ยนเองเมื่อบอลลอยกลางอากาศ หรืออัตโนมัติที่จะเป็นให้ AI คำนวณเปลี่ยนให้ และกำหนดเองคือไม่ช่วยเปลี่ยนเลย เราต้องกดสวิตช์เองทั้งหมด ตรงรักษาทิศทางการเปลี่ยนนักเตะที่ค่าเริ่มต้นคือต่ำก็จะช่วยให้เปลี่ยนตัวให้ใกล้คู่แข่งเวลาเล่นเกมรับ เหมาะสำหรับคนกดใช้ปุ่มเปลี่ยนตัวในการสวิตช์แต่ถ้าใครเน้นเล็งเองโดยใช้อนาล็อกขวาก็สามารถเลือกแบบไม่มีไปเลยก็ได้ครับให้เราเป็นคนเลือกตัวเปลี่ยนเองออปชั่นถัดมาครับอย่างการช่วยการส่งบอลการช่วยแทงทะลุช่อง ปรับทิศทางการยิง เปิดบอลจะมีให้ปรับทั้งแบบอัตโนมัติคือ AI ช่วยเหลือทั้งหมด เพื่อให้ทำจังหวะเหล่านี้ได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าปรับเป็นกำหนดเองก็คือเราต้องเล็งเองแบบ 100%เลยนะครับซึ่งอาจจะยากไปสำหรับหลายคน แต่ก็จะมีออปชันตรงกลางแบบปานกลางคือ AI ช่วยบ้าง เราเล็งเองบ้าง ซึ่งเป็นทางเลือกที่นิยมปรับกันมากที่สุด ในส่วนของการปรับตัวช่วยความเร็วครับเดิมทีเนี่ยจะปิดอยู่เพราะเวลาเรากด sprint การเร่งความเร็วในการวิ่งเนี่ยก็จะมีอยู่ระดับเดียวนะครับช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับนักเตะ แต่ถ้าเรากดเปิดตรงจุดนี้เนี่ยจะมีไว้สำหรับคนที่ใช้จอยโดยใช้ปุ่มวิ่งเป็น L2 R2 ที่จะมีระดับการควบคุมความเร็ว หรือการไปกับบอลที่หลากหลายขึ้นนะครับ เช่นการกดแตะปุ่มวิ่งเบาๆ ก็จะใช้สปีดไม่มาก แต่ถ้ากดสุดเนี่ยก็จะเป็นการเร่งแบบเต็มสปีดนั่นเอง การตั้งค่า Defensive Support Keyboard จุดนี้มาเพื่อช่วยชดเชยทิศทางในการเล่นเกมรับเพื่อให้คนเล่นคีย์บอร์ดเนี่ยได้วิ่งเล่นเกมรับได้ดีขึ้น อันนี้ใครที่ใช้คีย์บอร์ดควรเปิดเอาไว้เลยนะครับ เพราะทิศทางในการวิ่งของคีย์บอร์ดนั้นไม่ได้ 360 องศาเหมือนจอยสติ๊ก สุดท้ายคือการปรับการตอบสนองทิศทางในการส่งว่าอยากให้ระยะเวลาในการเปลี่ยนทิศทางการส่งบอลนั้นมากน้อยแค่ไหน ถ้าปรับ 10 ก็คือเราสามารถเปลี่ยนทิศทางหลังกดจ่ายบอลไปแล้วได้ แต่ถ้าปรับเป็น0เลยเนี่ยคือเรากดจ่ายบอลไปแล้ว บอลก็จะพุ่งไปยังเป้าหมายแรกที่เราล็อกไป ไม่สามารถเปลี่ยนทิศทางหลังจากนั้นได้ ดังนั้นตัวเลข 1-9 เนี่ยก็คือระยะเวลามากน้อยครับที่จะใช้ในการเปลี่ยนทิศทางหลังกดส่งบอลไปแล้วนั่นเอง แถบที่ 7 ก็คือการตั้งค่าการควบคุม หรือจุดที่เราสามารถเข้ามาปรับปุ่มต่างๆ ได้ ทั้งคีย์บอร์ดและ gamepad หรือจอยสติ๊กใครถนัดแบบเดิมๆ ก็สามารถใช้ค่าพื้นฐานก็ได้นะครับ สามารถเลือกกำหนดปุ่มเองก็ได้ หรือจะเป็นคนที่ถนัดใช้มือซ้ายในการควบคุมทิศทาง ก็เลือกแบบ WASD และ Custom ได้เช่นกัน เช่นเดียวกันกับจอยครับที่แบบเริ่มต้นก็จะเป็นแบบที่ยิงด้วยปุ่ม O หรือปุ่ม B แต่ถ้าใครถนัดแบบยิงด้วยสี่เหลี่ยมหรือ X ก็เปลี่ยนเป็นกำหนด pad เอง แล้วตั้งค่าปุ่มยิงปุ่มวิ่งปุ่มเปลี่ยนตัวได้ตามที่ถนัดเลย นอกจากนี้นะครับก็ยังสามารถเลือกปรับในส่วนของการเลี้ยงบอลเร็ว หรือการกดปุ่มวิ่งหลาย ๆ ครั้งเพื่อแตะบอลไปข้างหน้ายาวๆ รวมไปถึงการปะทะรุนแรงหรือ hard tackle ที่สามารถปรับให้มีการแยกปุ่มออกมา หรือปิดการใช้งานได้ด้วย และนี่คือตัวอย่างการตั้งค่าตัวช่วย AI และการตั้งค่าการควบคุมของ TDKeane Pro Player ระดับท็อปครับ ใครสนใจตั้งค่าแบบพี่คีน ลองเซฟแล้วก็ไปปรับใช้ดูได้เลยนะครับ แถบที่ 8 ครับคือข้อมูลการกดท่าสำหรับใครที่อยากเรียนรู้วิธีการกด skill move สามารถมาส่องดูตรงนี้ได้ รวมไปถึงคีย์ลัดต่างๆ ระหว่างเกมก็มีให้ดูด้วยเช่นกันและแถบที่ 9 การตั้งค่าอื่นๆครับที่มีไว้ให้เราเปิดปิดแชทระหว่างเกม ปุ่มแชทกลมๆที่ pop up อยู่นี่ก็เปิดปิดได้ รวมไปถึงการแจ้งเตือนเมื่อทำ achievement เสร็จก็ปิดได้เช่นกันครับจุดสุดท้ายนี่ก็คือ Credits ครับตรงจุดนี้เราสามารถกดรับชมเพื่อดูรายชื่อผู้พัฒนาของ FIFA Online 4 ได้ครับ ในคลิปนี้เนี่ยทุกคนก็น่าจะได้ทำความรู้จักกับการตั้งค่าแบบเต็มๆกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูในส่วนของตลาดการซื้อขายและการตีบวกกันบ้าง เพราะฉะนั้นฝากรายการ FIFA Online 4 Academy เอาไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ